ป้าพร ผัดคะน้าพี่น้องจ๋า มา ปิดไฟได้แล้วมั้งเนี่ย ปิดไฟได้แล้ว เอา หาถ้วยหา เอานี่ใส่น้ำล้างถ้วยหน่อยสักนิดนึง เห็นบ่ แซ่บแล้วนี่พี่น้อง แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บยั่วยั่วนี่พริกเผา น้ำพริกเผาเห็ดมันปูด้วยจ้ะ ป้าพรใส่ปลาซาบะลงไป เห็นบ่ มันจะแซ่บ โอ้ย หวานจ้ะ มันหวานเห็ดเนาะจ้ะเนาะ หวานเห็ด อยู่บ้านก็ได้จังซี่ละจ้ะ อันนี้ก็โอเคแล้วนะ ป้าว่า โอเคแล้วมา ปิดไฟ ขอบคุณมากมายด้วยจ้ะเด้อ บ๊ายบายจ้า